หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตในนาข้าวเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะคะ ซึ่งชาวอีสานบางคนค่ะก็จะปลูกมันสำปะหลังหรือว่าพืชชนิดต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ แต่ว่าบางพื้นที่ก็จะปล่อยทิ้งไว้เป็นผืนนาว่างๆนะคะ ซึ่งพื้นที่นี้แหละค่ะที่เยาวชนชาวกวยตำบลโพธิ์กระสังอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ บอกว่าเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการเล่นว่าวมากที่สุด และพวกเขาก็ทำว่าวมาเล่นเองด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรเราจะไปติดตามกับกลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมกวยตำบลโพธิ์กระสังค่ะ
ลมหนาวมาเยือนในปลายปี นอกจากการห่มผ้าหนาๆแล้ว ก็ยังมีการผิงแดดเป็นการอบอุ่นร่างกายแบบง่ายๆ และในช่วงนี้กิจกรรมหนึ่งของผู้บ่าวไทยบ้านชาวกวยจากบ้านโพธิ์กระสัง ตำบลโพธิ์กระสัง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนั้น ก็ใช้เวลาว่างจากการเรียนหนังสือแล้ว ยังมาทำของเล่นด้วยฝีมือของพวกเขาเอง ใช่แล้วครับ นี่คือว่าว ว่าวที่เกิดจากการเรียนรู้และก็อยากทำ เพื่อที่จะใช้เล่นในบรรยากาศแบบนี้ หลังจากขึ้นโครงและก็แปะกระดาษเป็นรูปร่างแล้ว ก็จะนำไปผึ่งแดดให้กาวแห้ง ต่อจากนั้นก็จะพากันไปทำแอกว่าว
ก็เดือแรงดันก็สั่งเด้อ
นะ
ปลุบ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  ลืมแล้วบ่
มักไปเท่าให้นำวานะ ไปเท่านกแก้วจะยัง
ไปเท่าเนาะแล้วแต่ตื่น เอาว่าประสั่งก็ประสั่งนะว่ากล้านะ
อ๋อ จากนั้นอีกคนก็มาเตรียมเชือก เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็มุ่งหน้าสู่ท้องนาที่อยู่ข้างหมู่บ้านนี้เอง ความสนุกที่มาพร้อมกับการเรียนรู้ที่ลงทุนด้วยแรงและความอยากทำ เป็นการอนุรักษ์การละเล่นไว้อีกอย่างหนึ่ง อีกทั้งเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันของผู้บ่าวไทยบ้าน กลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมกวยตำบลโพธิ์กระสัง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน
ข้อมูลจากหนังสือตำนานว่าวไทยนะคะที่เขียนโดยรองศาสตราจารย์ดร.พินโยสุวรรณคีรีได้บอกเอาไว้นะคะว่าว่าวที่นิยมเล่นกันในหลายๆภูมิภาคทั่วประเทศไทยก็จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะค่ะก็คือว่าวแผงและว่าวภาพซึ่งจะใช้แสดงแนวคิดแล้วก็ฝีมือของผู้ที่ทำว่าวนะคะส่วนว่าวที่เยาวชนชาวกวยแล้วก็ชาวอีสานนิยมเล่นกันจะเป็นว่าวหางแล้วก็ว่าวดุยๆนั่นเองค่ะ